สวัสดีครับ ผมชื่อวรเศรษฐ์นามสกุลสุวรรณิก ผมเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็เป็นผู้ทำวิดีโอนะครับ วิดีโอคลิปใน channel นี้นะครับ channel ที่ชื่อว่า Wannik Akademy นะครับ ก็สังเกตว่าตรงในชื่อ channel นะครับ การสะกดคำว่า Academy เนี่ยใช้ตัว K นะครับ ซึ่งไม่ถูกนะครับ จริงๆต้องเป็นตัว C นะครับ แต่ว่าใช้ตัว C ไม่ได้นะครับ Google ไม่ยอมให้ใช้ตัว C ในการสมัครด้วยชื่อนี้นะครับ ก็ใน channel นี้นะครับก็จะมีวิดีโอคลิปนะครับที่เป็นการสอนนะครับ วิชาต่างๆในสาขาวิธีการคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็การสอนนะครับก็ใช้สไตล์นี้ครับก็คือใช้ผมจะใช้เป็นแท็บเล็ตนะฮะหรือเรียกว่าเมาส์ปากกานะครับ เขียนนะฮะเขียนลงบนหน้าจอเนี่ยขาวๆนี่นะครับ แล้วก็พยายามจะ visualize นะครับ เช่นบอกว่าเนี่ยมีการประประกาศนะ reference ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ชื่อว่า P นะครับนะครับ ผมก็อาจจะว่าเป็นรีโมทอะไรขึ้นมาเพราะเนี่ยนะครับ เรามีรีโมทนะหรือมี reference ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อชื่อ P นะครับ อันนี้ก็เป็นโค้ด Java แล้วก็อันนี้ก็เป็นการ visualize นะครับ ให้เห็นภาพว่าเออเนี่ยเขียนโค้ดนี้ปุ๊บนะแล้วก็จินตนาการว่าเกิดภาพนี้ขึ้นมานะครับนะต่อมาก็ถ้าต้องการสร้างวัตถุขึ้นมาบอกว่าเนี่ย P นะครับเท่ากับ new object นะครับนะครับพอสั่ง new ปุ๊บนะครับ ก็จะเกิดเป็นกลมๆขึ้นมานะครับเป็น object ขึ้นมาอันนึงนะครับ แล้วก็ P เนี่ยนะครับก็จะอ้างถึง object ตัวนั้นนะครับ ผมก็อาจจะเขียนเป็นเส้นเชื่อมโยงตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะมีการ visualize นะฮะแล้วก็มีการใช้สีสันนะครับ ประกอบการสอนตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสไตล์การสอนนะครับ ที่จะเจอในคลิปส่วนใหญ่นะครับถ้าทั้งหมดเลยนะครับของ channel นี้ก็เขียนประมาณนี้นะครับ ก็ใช้พูดไปเขียนไปนะครับ ไม่ใช้การมาเอาสไลด์มาให้โชว์ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็สาเหตุนะครับที่ทำนะครับวิดีโอคลิปตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นบ้านเราเนี่ยเจริญขึ้นนะครับ มีคนมีความรู้นะครับ คือบ้านเมืองเนี่ยจะเจริญก็เพราะว่าความรู้นะครับ ไม่ใช่เจริญเพราะว่ามีถนนเยอะนะครับ แต่ว่าเจริญเพราะคนมีความรู้มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ไม่เพียงพอนะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ คนที่มีความรู้เนี่ยก็ควรจะทำอะไรเพื่อสังคมด้วยนะครับ เช่นทำคลิปนะครับ มีเป็นต้นนะครับ ก็คือให้มีการ contribute กลับให้สังคมด้วยนะครับ เพราะว่า เราเนี่ยนะครับอยู่ในสังคมนะครับ ถ้าเกิดว่าสังคมไม่น่าอยู่นะครับ เราก็ไม่มีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องช่วยๆกันนะครับ เราก็เป็นสังคมของคนอื่นนะครับ คนอื่นก็เป็นสังคมของเรานะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับทำให้สังคมเนี่ยมันน่าอยู่ให้มีความสุขนะครับ มีการเสียสละนะครับ อย่าเห็นแก่ตัวนะครับ แล้วก็มีความรู้นะครับ ประเทศเราก็จะน่าอยู่แล้วก็มีความสุขนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ รับฟังคลิปต่างๆนะครับ ก็กด subscribe นะครับ หรือสมัครนะครับ ที่แถวๆนี้นะครับนะบริเวณนี้นะครับ ลองหาดูนะครับ ครับ สวัสดีครับ